ด่วนๆเลยเอานะครับด่วนๆเลยตอนนี้ไม่มีต่ำกว่าพันแล้วเนื้อดีบุกผสมชนวนเงินไม่มีต่ำกว่าพันแล้วผสมชนวนเงินยวงแท้นะครับผมบอกเลยเงินแท้นะครับแล้วเป็นเงินยวงด้วยรายการนี้เอานะครับ500 บาท600 600 600เลขโค้ด lucky number มากับหมายเลขโค้ดครับ700 บาทพี่TON 1347ครับเลขโค้ด1347 700บอ750ครับ750นำขึ้นมานะฮะมีใครให้มากกว่า750ไหมครับไปกันต่อได้เลยพี่รายการนี้เหมือนเนื้อเงินได้เลยเหมือนเลยครับเหมือนกิ๊กเลยพี่โอ้โหดูครับแขนมีขีดด้วยแขนมีขีดด้วยเอานะครับนะสัญลักษณ์บ่งบอกรายการนี้750นำขึ้นมามีใครไปต่อไหมครับเหมือนเนื้อเงินมากๆเหมือนเนื้อเงินมากๆรายการนี้750บอเดินเวลานับให้รายการนี้นับ3นับ2นับ1รายการนี้750น้องขออนุญาตนับลิงครับเอาละเว้ยเอาละวะใครจะอยู่ใครจะไปใครอยากได้โดดกันมาเลขโค้ด lucky number เลขโค้ด lucky number นะครับ4หลัก4ตัวจ้ะพี่1347พี่ลูกบาสเลขโค้ด1347ต่อโค้ดดอกพิกุลต่อโค้ดพระราหูอมจันทร์ถ้าไม่มีใครให้มากกว่า750นับ5นับ4นับ3นับ2นับ1นับ0จบการประมูลครับ เรียบร้อยจ้าโดดให้ขาดปาดให้แม่นเด้อพี่เด้อเหรียญสุดท้ายเหรียญสุดท้ายเหรียญสุดท้ายโอ้โห700 700เดี๋ยวนะ760พี่นายเฮ้ย800 บาทพี่อ้ำครับโอ้โห พี่อ้ำ800โอ้เขาแม่นจริงๆว่ะเฮ้ย โอ้900พี่ลูกบาสไม่ทันพี่ตอนนี้ไม่มีต่ำกว่าพันแล้ว โอ้โหน้องดีใจด้วยครับ โอ้โหพี่อ้ำ800จะพี่900ไม่ทันครับพี่นะครับนะ โอ้โหพี่ลูกบาส900ไม่ทันน้องขอโทษพี่จบไป800 บาทครับ ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับอ่ะ